เห็นเธอที่กะละมัง
ของฉันมันต้องเบิกกว่านี้ เร็ว ป่าแต่ป่าปกติกินนั่นมันนี่เน่านั่น ก็สิหาได้
เขา กินเที่ยว
โอ้
โอ้
จะมาเล่นอยู่เอาบุญว่า
โอ้ ย
ครับเจ๊ได้หยังมาครับ ฮะเจ๊ได้หยังมามาเนี่ย
พี่ก็
เป็นผู้ชาย
กูบอกว่าแบตกูสิเบิดแล้ว
โอ้
จะค่อยเที่ยวไหม
ได้ราคาเท่าใดราคาเท่าใด
โอ้พี่น้อง โอ้
เจ๊เอาหยังมาขายไก่
ให้ไปแน่ไปแน่
ไกล
ไก่ครับผม
โอ้ไก่
กำลังมา
เอาตัวนั้นอยู่ที่ไหน
โอ้เจ๊พนมาโอ้สดๆหอนๆเลย
เท่าไรนั่น
คุณ นั่น
ตัวนี้100ตัวอ้วนหนึ่ง
100
โอ้ยเอา80 พอ
เออ
ตัวอ้วน
ไอ้
80 80
สามถุงนี่
100
400ได้บ่
ไม่ได้หอมก็ได้หัวฉันสิเห็น
300 300 เท่าไหร่พอ 308ป่ะ
380
เอา
เอา 400 400
วะ
3 ถุง 400 ตามราคาน้ำป้าย
เออ บ่ได้อีกได้บ่นี่
ได้โอ้ยเจ๊
ได้บ่สามถุง
สิเข้าเฮือนแล้วมัน
เอาเหมือนรถ
เออ
ค่ำแล้ว
เอาเหมือนรถนั่น
เดี๋ยวสิอบ
เออ
เหมือนน่ะ400นั่น
เหลือมา
ฮะ
นั่นเห็นว่า
เอาก็เอา
สามถุงไหน
นั่น
บ่สิอบสิอบเฟี้ยง
เอาก็เอา
มันมีจักถุงอยู่นี่
สี่
สี่
เออก็
เฮ้ย
300
ตัวสามตุกสิบ
พวกเธอแผนไม่ผ่านแล้ว แผนไม่ผ่านแล้ว
เอาก็เงินเท่าไหร่
ไม่มีสี่ตัว
ฮะ
สี่ตัวจะไม่ต้องอะไรซัด
ก็สี่ตัว
อ๋อ
300
ก็ได้ไม่ได้หอมก็ได้หัวเธอมันพุ่งแต่ตัวนี้อ้วน
300 300
ตัวผู้หรือตัวเมียนี่
เออ
ไก่กระเทย ไก่กระเทย กระเทยกระเทยกระเทย กระเทยกระเทยกระเทย ใจ บ่มวนนี่นะพวกเธอ กับพวกกล้วยอะไร
ไปดิ
หยาบคาย จอ
เนาะ เออเดี๋ยว
น่าสนละ
สิอูครับ เครื่องอูไก่เนาะครับก็สิมีพริก แล้วก็ กระเทียมหอม พริกไทยเม็ดใบมะกรูดครับตัวนี้เป็นตะไคร้ครับเดี๋ยวสิตำร่วมกันครับ
สวัสดีครับ โอ้ โหเขาบีบแตร
เพื่อจะมาเฮ็ดไอ้อูไก่ให้กินเนาะครับนี่เป็นไก่มา
เขาสับยังไงล่ะ
กระซับธรรมดานั่นแหละ
บอก เชฟเนี่ยได้สับไก่มาเป็น
นี่ครับนี่เครื่องเพิ่นตำไว้เนาะครับ ตะไคร้ครับตัวนี้บักขามเปียกเนาะ เครื่องแกงที่เราตำไว้เนาะครับ เดี๋ยวจะเอาลงไปขัวครับ ต้องไปเคี่ยวสักหน่อยครับ ได้แล้วครับพี่น้อง ตัวนี้พริกที่เราขัวไว้ครับพี่น้อง เอาลงไปเลย ขมิ้นครับพี่น้อง ขมิ้น เกลือครับ เกลือน้อย รสดีครับ รสดี พี่ชู พี่ชู น้ำตาลครับ ซีอิ๊วขาว หอมหน่อย สุดท้ายแล้วครับ ใบกะเพรานะครับ ใบกะเพราเก่าเหลือครับ ใส่ให้มันหอมหน่อยหนึ่ง ได้แล้วครับพี่น้อง อู๋ไก่เนาะครับ แซ่บๆ ครับ